เปิดความลับสาเหตุเลิกรา เขาทรายแกแล็คซี่ กับอดีตภรรยาคนแรกชาวญี่ปุ่น เรียกได้ว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเขาทรายแกแล็คซี่ หรือสุระแสนคำ เป็นอดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทยเป็นแชมป์โลกคนที่ 9 ของไทยและเป็นแชมป์โลกสมาคมมวยโลก WBA คนที่ 4 ของไทยในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ได้รับฉายาในไทยว่าซ้ายทะลวงไส้นอกจากนี้แล้ว เขาทรายยังมีพี่ชายฝาแฝดซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกเช่นเดียวกันคือเขาค้อแกแล็คซี่อดีตแชมป์โลก WBA รุ่นแบนตัมเวทโดยมีระยะเวลาที่เป็นแชมป์โลกคู่กัน ซึ่งทำให้นับเป็นแชมป์โลกคู่แฝดรายแรกของโลกอีกด้วย ปัจจุบัน เขาทรายแกแล็คซี่ นั้นมีครอบครัวที่แสนอบอุ่นและมีภรรยาที่อยู่เคียงข้างอย่างวรรณภา ขำบุญศรี หรือน้องหนึ่ง โดยถึงแม้ทั้งคู่นั้นเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ก็ไม่เป็นอุปสรรคในชีวิตคู่ เพราะปัจจุบันได้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันสองคนอย่างน้องไข่มุกน้องโอลีฟ และหลายๆคนคงพอทราบมาบ้างว่า เขาทรายแกแล็คซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลก ประกาศเตรียมย้ายไปอยู่ประเทศอังกฤษ โดยตอนนี้ก็ได้มองหาลู่ทางเปิดสอนมวยไทยในต่างแดน เพราะแฟนเคยไปเรียนที่นั่นอยู่ 8 ปี เขาก็มีลู่ทางว่าเราน่าจะไปเปิดยิมได้นะ เนื่องจากที่นั่นยังไม่มีค่ายมวย แต่รอให้โควิด-19 มันซาเสียก่อน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนถึงอดีตภรรยาชาวญี่ปุ่นของเขาทรายแกแล็คซี่ ย้อนความลับสาเหตุเลิกราจนเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทย โดยเธอนั้นมีชื่อว่ายูมิโกะโอตะ เป็นอดีตภรรยาคนแรกชาวญี่ปุ่น เขาทราย ซึ่งพบรักกันที่เมืองโคเบะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมพุทธศักราช 2532 เมื่อเขาทรายเดินทางไปชกมวยป้องกันแชมเปี้ยนโลกครั้งที่ 2 กับเคนจิ มัตสึมุระ โดยก่อนหน้านั้นในปีเดียวกันเขาทรายเดินทางไปชกป้องกันตำแหน่งกับเคนจิ มัตสึมุระเมื่อวันที่ 8 เมษายนพุทธศักราช 2532 ยูมิโกะโอตะได้ไปชมการชกด้วยและประทับใจในตัวเขาทรายมากเป็นพิเศษ ยูมิโกะโอตะติดตามเขาทรายกลับมาประเทศไทยและเข้าพิธีสมรสกับเขาทราย หลังจากเขาทรายเลิกชกมวยแล้ว โดยได้เข้าพิธีสมรสพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2535 โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์องคมนตรี และอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมงคลสมรส ซึ่งงานนี้มีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 ด้วย ซึ่งในวันนั้นแขกในงานมีแต่ระดับบิ๊กๆคนใหญ่คนโตจากทุกวงการ จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในวันประวัติศาสตร์ของเมืองไทย เมื่อวันที่ 16 มีนาคม เมื่อปีพุทธศักราช 2535 เลยทีเดียว และในเวลาต่อมาช่วงที่ยูมิโกะโอตะแต่งงานกับเขาทราย ขณะนั้นทั้งคู่เป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยเป็นอย่างมาก แต่หลังจากแต่งงานกันได้ระยะหนึ่ง ด้วยความไม่เข้าใจกันและความต่างทางวัฒนธรรมของทั้งสองคน สาเหตุส่วนใหญ่เป็นเรื่องของอุปนิสัยที่ไม่สามารถเข้ากันได้เนื่องจากสภาพของวัฒนธรรม และประเพณีที่ค่อนข้างจะแตกต่าง แต่เขาทรายนั้นก็ยอมรับว่าได้แบ่งทรัพย์สมบัติเงินทองให้กับโอตะ อย่างสมเกียรติในฐานะอดีตภรรยาที่เดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นและมีข่าวว่าได้แต่งงานใหม่ไปแล้ว ทั้งคู่จึงอย่าขาดจากกัน ยูมิโกะโอตะจึงได้เดินทางกลับประเทศญี่ปุ่น